นะครับผมขออนุญาตเริ่มนำเสนอเลยนะครับ ก็ นะอย่างที่นำเรียนนะครับ เราจะมาคุยกันในหัวข้ออุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะมีผลกระทบต่อการผลิตพืชอย่างไรนะครับ ตรงส่วนนี้ เราจะมาลุยกันเลยนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีเสียงกล้องนะครับ จากทางห้องส่งนะครับ อาจจะต้องปิดไมโครโฟน นิดนึงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับก็นะส่วนแรกเลยนะครับ ผมจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพเกี่ยวกับความเข้มข้นนะครับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในชั้นบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับที่เราได้เห็นกันตั้งแต่ปี 1955 นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะพบนะครับว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ภาพนี้สะท้อนถึงความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในชั้นบรรยากาศนะครับ ซึ่งนะครับมันห่อเปลือกโลกของเราไว้เนี่ยนะครับ ชั้นบรรยากาศโลกเราเนี่ยนะครับนะก็หนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ part per million ตอนนี้เราทะลุนะครับ 420 ไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าผ้าห่มที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันหนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกท่านทราบดีนะครับว่าก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้นะครับ มันจะดักจับความร้อนครับทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับที่ส่องเข้ามายังโลกเนี่ยฮะมันสะท้อนกลับไปได้ไม่หมด แล้วก็โลกเราเนี่ยนะครับก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดทุกท่านดูจากภาพนี้จะพบว่า 300 มาเป็น 400 ก็อาจจะยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดผมชวนทุกท่านมาดูสไลด์ถัดไปครับ สไลด์นี้ เป็นสไลด์ที่นักวิทยาศาสตร์ครับ พยายามย้อนกลับไปดู 800,000 ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ยนะครับ มันเคยสูงระดับไหนนะครับ สิ่งที่โลกเราค้นพบนะฮะคือไม่เคยเกิน 300 part per million นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราอยู่ที่ 421 นะฮะซึ่งนะครับนะสูงกว่าประวัติศาสตร์ 800,000 ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้านะครับนะเราช่วยกันมองโลกในแง่ดีเนี่ยนะครับ เราก็ยังจะมาเจออยู่ที่ 550 part per million นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเนี่ยนะครับ เราอาจจะไปแตะที่ 900 part per million นะครับ อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลกระทบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะหนักหน่วงมากน้อยแค่ไหน เราไม่สามารถใช้ข้อมูลนะครับนะจากอดีตนะครับนะมาอธิบายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรากำลังอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่านอกเหนือประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ครับก็อันนี้เป็นภาพฉายนะครับที่ทาง IPCC นะครับได้ทำการคาดการณ์ไว้นะครับว่าอุณหภูมิของโลกเราครับนะฮะในสิ้นศตวรรษเนี่ยนะครับในช่วงปี 2081 ถึง 2100 เนี่ยนะครับจะสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงยุคก่อนอุตสาหกรรมนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับจะพบว่าสูงสุดที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับเราอาจจะมาเจอกันที่ค่าเฉลี่ยประมาณ 4.4 องศา นะครับหรือกรอบบนเนี่ยนะครับสูงถึง 5.7 นะฮะกรอบล่างอยู่ที่ 3.3 นะครับถ้าเป็นกรณีปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอยู่ประมาณ scenario ที่ 3 นะฮะ SSP 3 7.0 นั่นเอง ก็ถือว่าสูงมากแล้วก็เสี่ยงมากนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราต้องหาทางที่จะช่วยกันนะฮะลดนะอุณหภูมิไม่ให้สูงนะไปกว่าที่เราเห็นนั่นเองนะครับตรงส่วนนะครับ ครับก็นะฮะ ภาพนี้ครับเป็นภาพที่ให้เห็นนะครับว่าไม่ต้องรออนาคตนะครับปัจจุบันนี้นะครับโลกเราเนี่ยนะครับก็เจอกับความร้อนนะครับนะเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะเราจะพบว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับนะหลักร้อยปีขึ้นมาเนี่ยนะครับโลกเราร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราประสบแล้วนะครับแล้วก็ภาพทางขวามือครับบอกให้เราเห็นนะครับว่า46 ปีติดต่อกันครับตั้งแต่ปี 1977 ที่โลกของเราเนี่ยนะครับมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะในทศวรรษที่ 20 นะครับแล้วก็8 ปีที่ร้อนที่สุดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นใน 8 ปีสุดท้ายนะครับก็คือช่วงปี 2015 ถึง 2022 นั่นเอง นะครับแล้วก็ปี 2022 นะครับปีที่แล้วนะครับเป็นปีที่ร้อนครับอุณหภูมิสูงเป็นอันดับ 6 ในรอบนะ174 ปี และเชื่อไหมครับว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะเราทำสถิติครับอุณหภูมิสูงเป็นอันดับ2นะฮะในรอบ 174 ปี อันนี้คือสิ่งที่ให้เห็นนะครับว่านะเราเผชิญกับโลกร้อนนะครับเรียบร้อยนะครับและอนาคตเราจะนะครับนะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับ ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่เราได้มาดูในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับซึ่งกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับภาพทางซ้ายมือบอกให้เห็นว่า จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับมันทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นพื้นที่สีแดงๆนะครับแท่งสีแดงเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับนะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิของผิวน้ำทะเลนะครับมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ นะครับสีน้ำเงินน้ำเงินนี่คือเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะครับซึ่งเราก็เพิ่งผ่านไปนะครับนะกับช่วงเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะครับซึ่งเราก็ ภาพทางขวามือครับเราจะพบเลยนะครับว่ามันมี ในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับที่ปัจจุบันตอนนี้นะครับเดือนเมษายนนะฮะมิถุนายนแล้วก็สิงหาคมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามันเร่งตัวมากขึ้นนะครับจาก 0.5 องศานะครับที่จะสูงขึ้นเนี่ยกระโดดจะเป็น 1.2 แล้วก็จะเป็น 1.7 ครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับเราอาจจะเจอในรอบนี้นะครับในปีนี้รวมถึงฤดูแล้งปีหน้าเนี่ยนะครับอยู่ที่เอลนิโญกำลังระดับรุนแรงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นะอาจจะกระทบในที่สุดนะครับกับการผลิตพืชนั่นเองนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับกระทบกับภาคการเกษตรได้ในช่องทางไหนบ้างนะครับแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับสามารถกระทบถ้าเป็นในเรื่องของพืชก็คือผลผลิตต่อไร่นะฮะหรือในแง่ของพื้นที่เพาะปลูกนะครับถ้าเป็นในปศุสัตว์ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลิตภาพการเลี้ยงสัตว์นะครับหรือทั้งพืชทั้งสัตว์ก็อาจจะเจอเรื่องของปัญหาสัตว์แล้วก็แมลงรบกวนนะครับอาจจะมีเชื้อโรคนะฮะหรือแม้กระทั่งไฟป่า นะครับหรืออาจจะเจอปัญหาเรื่องของน้ำนะครับนะในเรื่องของการเกษตรและอาจจะเจอนะปัญหาที่นอกเหนือจากกายภาพนะครับก็คือในเรื่องของมาตรการครับด้านการค้าแล้วก็การ
ใช่
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันจะส่งผลกระทบครับกับในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับแล้วก็สถานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรแล้วก็ท้ายสุดก็คือในเรื่องของรายรับนะครับจากการส่งออกนะครับของประเทศไทยนั่นเองนะครับตรงส่วน ทีนี้ภาพนี้นะครับเป็นสิ่งที่บอกให้เห็นว่า
เปิดพร้อมกันเปิด
ภาค
พร้อมกัน
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
นี่โอเคนะ แล้ว
ส่งผลนะครับต่อภาคการเกษตรไทยยังไงแล้วก็มันมีความเปราะบางมากน้อยแค่ไหนนะครับ
นี่ ตอนที่เรากด record
นะครับ
อันนี้เราต้องเลือกอะไรเนี่ย
ก็ นะฮะเรามาดูกันนะฮะอันแรกเลยนะครับ
เรา ไม่ใช่เราไม่มีเลย
ภาคการเกษตรไทยนะครับมีบทบาทสำคัญนะครับในภาคเศรษฐกิจนะฮะเรามีแรงงานนะครับที่จ้างงานอยู่ที่ประมาณ 12.4 ล้านคนนะครับที่เป็นประมาณสัก 31% ของกำลังแรงงานทั้งหมดนะครับหรือล่าสุดเนี่ยนะครับเรามี GDP นะครับอยู่ที่ประมาณ 8.82% นะครับนะแต่สิ่งที่สะท้อนให้เห็นครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับมันเปราะบางมากๆนะครับในภาคเกษตรเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยครับนะการศึกษานะครับของครัวเรือนเกษตรไทยเนี่ยมีน้อยครับประมาณแค่ 4.46% นะครับของเกษตรกรที่สำเร็จการศึกษาสูงกว่าม.6 นะครับครัวเรือนเกษตรนะครับก็นะ 80% ขึ้นไปเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับแล้วก็นะเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับแล้วก็ครัวเรือนหนุ่มสาวเนี่ยนะครับออกนอกภาคเกษตรนั่นเองนะครับภาพด้านล่างเนี่ยนะครับสะท้อนเห็นถึงนะเมื่อก่อนเรามีแรงงานนะครับที่เป็นสูงวัยประมาณ 7% ในปี 2021 หรือประมาณสัก 20 ปีที่ผ่านมานะครับนะ20 ปีผ่านไปครับเรามีแรงงานที่เป็นสังคมสูงวัยเนี่ยนะครับนะ 20% แรงงานหนุ่มสาวเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่ต่ำกว่า 40 นะฮะ อยู่ในครัวเรือนเกษตรประมาณ 53% ตอนนี้เหลือแค่ 27% อันนี้เป็นความท้าทายนะครับในโลกของการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับสังคมสูงวัยนะครับคนสูงวัยเนี่ยนะครับจะปรับตัวอย่างไรนะครับทางขวามือสะท้อนเห็นความเปราะบางมากยิ่งขึ้นนะครับจากในเรื่องของการเข้าถึงระบบชลประทานนะครับซึ่งมีน้อยมากนะครับครัวเรือนเกษตรไทยเข้าถึงแค่ มาครับอันนี้เป็นผลกระทบนะครับต่อ การผลิตนะพืชนะครับผมจะขอยกตัวอย่างอันแรกเลยก็คือข้าวนะครับอันนี้เป็นงานศึกษานะครับของนิสิตนะปริญญาเอกนะครับที่ได้ทำงานวิจัยนะครับร่วมกับผมเองนะครับเราทำการศึกษาในพืชหลายชนิดมากครับอันแรกเนี่ยนะครับเป็นในส่วนของข้าวนะครับข้าวทางซ้ายมือนะครับเป็นในส่วนของผลผลิตต่อไร่นะครับอันนี้เป็นข้าวรวมนะครับจริงๆเราทำแยกเรามีข้าวนาปีข้าวนาปังนะครับที่อยู่ในเขตแล้วก็นอกเขตชลประทาน เราทำผลผลิตต่อไร่โดยรวมเนี่ยนะครับทุกท่านสังเกตเห็นนะครับอันแรกเลยเนี่ยนะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปของร้อยละนะครับหรือเปอร์เซ็นต์นะครับของข้าวนะผลผลิตต่อไร่ลดลงประมาณ 10% ในภาพรวมทั้งประเทศนะครับภายใต้ภาพฉายในอนาคตที่ RCP 4.5 นะครับแล้วก็นะจะลดลงถึง 14.42% ครับในภาพฉาย RCP 8.5 นั่นคือภาพฉายของก๊าซเรือนกระจกที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงปีเนี่ยฮะ2046 ถึง 2055 นั่นเองหรือประมาณอีกสักประมาณสักเกือบ30 ปีนะครับตรงส่วนนี้ภาพฉาย RCP 4.5 กับ 8.5 เนี่ยวิธีมองง่ายๆครับ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความรุนแรงของสภาพภูมิอากาศ 8.5 นี่คือความรุนแรงขีดสุดนะครับส่วน 4.5 เนี่ยเป็นความรุนแรงระดับปานกลางนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นขอบเขตของผลกระทบที่เกิดขึ้นนั่นเอง ในมิติของพื้นที่เก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับเราจะพบนะครับว่านะภาพรวมของประเทศเนี่ยนะครับจะมีการปลูกข้าวเพิ่มขึ้นแต่สังเกตว่าในแต่ละจังหวัดเองเนี่ยนะครับการปลูกข้าวมากหรือน้อยนะอนาคตก็คาดว่าจะมีความแตกต่างกันออกไปนั่นเองถ้าเรามาลองดูภาพรวมเราจะพบเลยนะครับว่าพื้นที่นะครับส่วนของอีสานนะครับจะแดงเยอะมากเลยตรงนี้ก็จะพบนะครับว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่ผลผลิตข้าวครับน่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นเองนะเพราะส่วนหนึ่งอาจจะมาจากในเรื่องของระบบชลประทานนะครับที่นะฮะมีน้อยมากนะครับในภาคอีสานนะครับ มาครับเอาผลผลิตต่อไร่นะครับคูณกับพื้นที่นะเก็บเกี่ยวเราจะได้ผลผลิตนะครับหรือจำนวนตันใช่ไหมครับของข้าวนะครับภาพทางซ้ายมือนะครับเป็นผลผลิตของข้าวนาปีที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับในช่วงปี 2046 ถึง 2055 เราจะพบว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับนั่นคือพื้นที่ในเขตชลประทานเนี่ยนะครับจะมีผลผลิตข้าวที่เพิ่มขึ้นครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรามามองข้าวนาปีครับที่อยู่นอกเขตชลประทาน เราจะพบนะครับเป็นสีแดงนะยิ่งแดงมากเนี่ยนะครับอันนี้แสดงว่าเสียหายเยอะนะครับแล้วก็เราจะพบเลยนะครับว่าผลผลิตข้าวนะฮะนาปีนอกเขตชลประทานอาจจะลดลงนะครับภายใต้ climate change เนี่ยนะครับถึง 32% ถึง 42.26% นั่นเองอันนี้เป็นความ เกี่ยวข้องมากๆเลยนะครับกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มาลองดูในส่วนของข้าวนาปรังนะครับเราก็จะพบเช่นกันว่าข้าวนาปรังก็ได้รับกระทบนะครับแต่อาจจะน้อยหน่อยเมื่อเทียบกับในส่วนของข้าวนาปีนอกเขตชลประทานนะครับนั่นคือจะกระทบประมาณสัก1นะถึง 2% คร่าวๆนะครับตรงส่วนนี้นะครับพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะก็อาจจะได้รับผลกระทบที่เยอะกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับถ้าเราเอาข้าวทุกชนิดครับมารวมกันผมเรียกว่าเป็นผลผลิตข้าวรวมนะครับนั่นคือเอาทั้งนาปีนาปรังมารวมกันเราจะพบว่าผลผลิตข้าวของประเทศไทยเลยนะครับภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคตเนี่ยจะลดลงประมาณ 10% นะครับนะหรือสูงถึงนะครับ 13.33% นั่นเอง ภาคอีสานนะครับคาดว่าจะได้รับผลกระทบเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นนั่นเองนะครับรวมถึงในส่วนของภาคตะวันออกบางส่วนแล้วก็ภาคใต้ด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากในส่วนของตัวข้าวนะครับเราก็มีนะครับในส่วนของตัวอ้อยนะครับแล้วก็มันสำปะหลังนะครับภาพนี้นะครับทางซ้ายมือนะครับเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงผลผลิตต่อไร่ของอ้อยครับนะที่จะลดลงเราเห็นภาพนะครับว่าเป็นสีแดงทุกจังหวัดเลยครับนั่นคือ climate change เข้ามาเนี่ยนะครับอ้อยจะได้รับผลกระทบในเชิงลบนะประมาณสัก 24 ถึง 33% นะครับในระดับประเทศนะครับระดับภูมิภาคทุกๆจังหวัดนะครับก็คาดว่าจะได้รับผลกระทบเช่นกันนั่นเองนะครับเราได้เห็นมาแล้วนะครับเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับเราเจอภัยแล้งในอ้อยผลผลิตอ้อยเนี่ยลดลงเกือบ 50% นะครับอันนี้เป็นภาพฉายให้เห็นว่าอนาคตเราจะเจอแบบนั้นนะครับทางขวามือนะครับเป็นภาพฉายของผลผลิตนะไม่ใช่ผลผลิตพื้นที่เก็บเกี่ยวอ้อยนะครับซึ่งก็จะลดลงเช่นกันนะครับเพราะอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของอ้อย อันนี้เป็นส่วนของมันสำปะหลังครับเนี่ยมันสำปะหลังเองเนี่ยนะครับสังเกตเห็นว่าเนี่ยฮะผลผลิตต่อไร่นะครับทางตอนล่างของประเทศเนี่ยจะลดลงนะครับแล้วถ้าเกิด climate change เข้ามาหนักหน่วงมากขึ้นเนี่ยนะครับทั้งอีสานเลยนะครับก็จะได้รับผลกระทบนั่นเอง พื้นที่เก็บเกี่ยวนะครับก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันนะฮะลดลงนะครับตรงส่วน เพราะทั้งอ้อยนะครับทั้งมันสำปะหลังทั้งข้าวนะครับล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบนะครับถ้าเอาผลผลิตต่อไร่คูณกับพื้นที่เก็บเกี่ยวภาพทางซ้ายมือครับสะท้อนเห็นถึงปริมาณผลผลิตอ้อยทั้งหมดนะครับสองภาพฉายนะครับในอนาคตนะครับสะท้อนให้เห็นเลยว่าผลผลิตต่อไร่ของอ้อยนะครับจะลดลง 25-35% และปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังครับจะลดลงถึง 15 นะถึงประมาณ 21% นะครับอันนี้เป็นภาพฉายให้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับมีแนวโน้มส่งผลกระทบในเชิงลบนะครับกับการผลิตพืชนะครับมาดูของยางพาราก็คล้ายๆกันนะครับยางพารานะครับผลผลิตโดยภาพรวมของประเทศไทยคาดว่าจะลดลงนะครับประมาณ 5% นะถึงประมาณสัก 2-3% นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นแค่ในส่วนของการผลิตพืชเฉพาะในส่วนของต้นน้ำนะครับเรายังไม่ได้มีผลกระทบนะในส่วนของห่วงโซ่อุปทานที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบต่อเนื่องเช่นกัน นะครับการผลิตที่ผันผวนจะทำให้ราคาสินค้าผันผวนเช่นกัน และสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมากคือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับอาจจะมีความเปราะบางมากยิ่งขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะครับ นี้นะครับทุกท่านได้เห็นภาพแล้วว่าผลกระทบต่อพืชนะเป็นอย่างไรกับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผมจะขออนุญาตนำทุกท่านมาดูในเชิงของข้อเสนอแนะนะครับเชิงนโยบายว่าแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงดีนะครับกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อลดผลกระทบนั่นเองนะครับอันแรกเลยครับเราควรที่จะส่งเสริมครับแล้วก็จัดหาแหล่งน้ำนะครับให้เกษตรกรเพื่อลดความผันผวนของสภาพอากาศปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่นำเรียนนะฮะว่าครัวเรือนเกษตรไทยเข้าถึงแหล่งน้ำน้อยมากนะครับเข้าถึงระบบชลประทานแค่ 26% ถ้ารวมทุกแหล่งน้ำเลยเนี่ยนะครับไม่ถึงครึ่งของครัวเรือนเกษตรนะครับเข้าถึงระบบน้ำเพราะทำยังไงที่จะให้ครัวเรือนนะฮะเพิ่มเข้าถึงแหล่งน้ำให้ได้นะครับภาพทางขวามือนะครับเป็น ข้อมูลนะครับที่ได้จากการสำรวจนะฮะข้าวนาปีนอกเขตชลประทาน เขาเปรียบเทียบนะครับผลผลิตต่อไร่จริงที่เกิดขึ้นกับผลผลิตต่อไร่ระดับศักยภาพ เราจะพบเลยนะครับว่าผลผลิตต่อไร่จริงกับศักยภาพเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลย นะครับในส่วนของนอกเขต ในเขตชลประทานก็เช่นกันนะครับนะศักยภาพนะของข้าวนะจริงๆแล้วเราควรจะได้เพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับแต่เพราะอากาศที่ร้อนขึ้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยนะครับนะไม่สามารถไปถึงระดับศักยภาพได้ และถ้าเกิดภาพนี้ทุกท่านสังเกตเห็นนะครับจะพบว่าข้าวนาปีในเขตชลประทานเนี่ยจะให้ผลผลิตต่อไร่ที่มากกว่าข้าวนาปีนอกเขตชลประทานนั่นก็หมายความว่าการที่ได้น้ำใช่ไหมครับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะช่วยยกระดับครับผลผลิตต่อไร่ให้กับเกษตรกรที่อยู่นอกเขตชลประทานนั่นเองนะครับเพราะเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เรื่องที่2ที่เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องของการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรปัจจุบันนี้ภาครัฐมักจะนิยมให้เงินเยียวยาใช่ไหมครับให้เปล่าแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่ครับไปเป็นการให้เงินช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไขครับเพื่อจูงใจครับให้เกษตรกรมีการปรับตัวครับถ้าเป็นงั้นแล้วเนี่ยนะครับเขาจะไม่ปรับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันจะกระทบกับภูมิคุ้มกัน เกษตรกรภูมิคุ้มกันก็จะไม่เพิ่มขึ้นความเสี่ยงก็จะมากขึ้นนะครับเพราะทำยังไงที่จะให้เงินช่วยเหลือและให้เขาปรับปรุงตามเงื่อนไขนะครับทั้งหมดเงื่อนไขเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกับเกษตรกรนะครับเงื่อนไขมีอะไรบ้างครับเช่นนะฮะถ้าจะได้เงินไปต่อไปนี้นะครับจะต้องทำการ up skill re skill องค์ความรู้ต่างๆเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการปรับใช้นะครับแนวทางเกษตรเท่าทันภูมิอากาศ หลายท่านคงทราบนะครับเรามักจะเรียกนิยมเรียกว่าเกษตรเท่าทันภูมิอากาศหรือ climate smart agriculture ใช่ไหมครับนี่คือเป็นแนวทางที่ปรับตัวลดผลกระทบ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและในขณะเดียวกันช่วยเพิ่มผลิตภาพนะครับการผลิตด้วยนั่นเองเช่นการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยก็ใช่นะครับหรือการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนข้าวก็ใช่การทำเกษตรผสมผสานก็ใช่เช่นกันนะครับหรือในเรื่องของการปรับใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับแล้วก็เครื่องจักรกลสมัยใหม่ นั่นเอง การให้เงินช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไขเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดเราทำดีๆนะครับยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวมาก 1 กระตุ้นเศรษฐกิจ 2 บรรเทาความเดือดร้อน 3 ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ยกระดับประสิทธิภาพการผลิต 4 ทำให้เราครับมีงบประมาณมากขึ้นครับในการลงทุนไม่ใช่ใช้งบประมาณเฉพาะเยียวยาเท่านั้นนะครับตรงนี้จะสำเร็จได้นะครับควรจะต้องให้ขอความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะขยายผลปัจจุบันนี้กำลังคนภาครัฐจำกัดนะครับทำยังไงที่จะให้สถาบันเกษตรกรนะฮะหรือสถาบันการศึกษาที่ มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับนะส่งผ่านความรู้ให้กับเกษตรกรอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากต้องมาพร้อมกับงบประมาณที่เพียงพอด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว ภาพที่เห็นนะครับว่าควรจะต้องส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะครับการทำเกษตรผสมผสานแล้วก็เกษตรหมุนเวียนนั่นเองนะครับภาพทางซ้ายมือครับบอกให้เห็นภาพครับว่าถ้าเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวผลตอบแทนน้อยมากเช่นข้าวนะครับถ้าเราปลูกข้าวอย่างเดียวนี่คือผลตอบแทนครับเฉลี่ยเนี่ยนะครับในช่วงนี้2549นะครับถึงปีเพาะปลูก2559เนี่ยนะครับผลตอบแทนประมาณสัก 10% ต้นๆนะครับขณะที่ความเสี่ยงเป็นแกนล่างนะครับนะอยู่ประมาณค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราปลูกข้าวนะครับร่วมกับมันสำปะหลังปลูกข้าวร่วมกับอ้อยนะครับนะเป็นต้นนะฮะหรือปลูกข้าวร่วมกับข้าวโพดเนี่ยจะได้ให้ผลตอบแทนครับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย นั่นคือพูดง่ายๆฮะทำเกษตรผสมผสานดีกว่าเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับในส่วนของ การเพาะปลูกนะครับเชื่อไหมครับว่า92%ของการปลูกข้าวร่วมกับพืชหลักอื่นๆเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงกว่าการปลูกข้าวอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดนะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้นะครับ ภาพนี้ครับเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่านโยบายเกษตรของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เรายังเน้นไปที่การให้เงินช่วยเหลือเยียวยาให้ปรับแบบไม่มีเงื่อนไขอยู่นะครับจะพบว่านะเราให้เงินนะฮะหลากหลายเนี่ยนะครับไปกับค่าชดเชยเก็บเกี่ยวอันนี้เป็นของข้าวนะครับนะประกันภัยนาข้าวพักชำระหนี้นะครับแต่เราให้เงินน้อยมากครับกับโครงการที่เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ยกระดับประสิทธิภาพการผลิตนั่นเองนะครับ การศึกษาวิจัยค้นพบเลยนะครับว่าการทำแบบนี้นะครับลดแรงจูงใจในการปรับตัวนะครับแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการผลิตในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะในส่วนของนโยบายประกันรายได้ใช่ไหมครับเป็นนโยบายที่ไม่ได้ช่วยเลยฮะทำให้ต้นทุนการผลิตเกษตรกรลดลงไม่ได้ช่วยทำให้รายได้สุทธิเพิ่มขึ้นเกิดผลกระทบเพียงระยะสั้นเท่านั้นแล้วก็จะเป็นภาระกับงบประมาณมากขึ้นของภาครัฐในอนาคตเพราะว่าความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะมากขึ้นอนาคตขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคของเกษตรไทยนะฮะจะลดลงแล้วก็นะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกับดักหนี้นะครับเกษตรกรก็ยังคงอยู่กับหนี้ต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเราต้องปรับเปลี่ยนนะฮะการช่วยเหลือเป็นแบบมีเงื่อนไขให้มากขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากเลยคือในเรื่องของการส่งเสริมตลาดเช่าบริการเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับแล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ นะครับทำยังไงที่จะส่งเสริมให้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับเพราะว่างานวิจัยเนี่ยนะครับค้นพบครับว่ามันจะช่วยยกระดับรายได้นะครับให้กับครัวเรือนเกษตรนั่นเอง เราได้ข้อได้เปรียบครับนะนั่นคือทางซ้ายมือครับเวลาเราทำเกษตรเราปลูกพืชเนี่ยนะครับเราปลูกแบบกระจุกตัวอันนี้คือข้อดีข้อดีคืออะไรครับเวลาเราปลูกแบบกระจุกตัวเวลาเราซื้อเครื่องจักรมาเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถทำใช้เครื่องจักรเนี่ยได้อย่างคุ้มค่านั่นเองถ้าเรามีการวางแผนอย่างดีนะครับภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าการประหยัดต่อขนาดหรือ economy of scale นั่นเอง ภาพทางขวามือบอกให้เห็นว่านะครับในตลาดเช่าบริการนะครับนะ มันทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าที่ของภาครัฐคือส่งเสริมให้ทั่วถึงทุกพื้นที่พร้อมกับสร้างสภาพแวดล้อมที่แข่งขันให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับให้กับเกษตรกรอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครัวเรือนเกษตรไทยยังใช้น้อยนะครับผมทำการศึกษาทั้งประเทศเนี่ยนะครับนะใช้อยู่ที่ประมาณสัก 40% ถ้าเป็นเกษตรแม่นยำเนี่ยนะครับใช้น้อยมากเหลือแค่ 6% นะครับเกษตรกรไทยยังใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับยังไม่ สมเต็มศักยภาพของเทคโนโลยี ปัจจุบันเกษตรกรใช้เพียงแค่ประมาณสัก 1-3 วัตถุประสงค์เท่านั้นจริงๆแล้วมันมีหลายวัตถุประสงค์ในการทำเกษตรที่สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้นั่นเองนะครับอันนี้ต้องส่งเสริมเพิ่มความรู้นะครับ สุดครับต้องมีการส่งเสริมงานวิจัยครับนะเพื่อศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ต่อการผลิตพืชนะครับนะปศุสัตว์ด้วยประมงก็ดีนะครับให้ครอบคลุมหลายๆสินค้านะครับปัจจุบันนี้เราพุ่งไปที่สินค้าหลักเท่านั้นแต่มีสินค้าพืชนะครับอีกเยอะเลยนะครับที่ยังไม่ได้รับการศึกษา และต้องศึกษาตลอดห่วงโซ่อุปทานนะครับทำยังไงที่จะระบุพื้นที่แล้วก็ผลผลิตที่เปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ได้เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขต่อไป ควรที่จะส่งเสริมงานวิจัยครับนะเพื่อที่จะหาทางเลือกนะเกษตรเท่าทันภูมิอากาศที่มีศักยภาพในแต่ละพื้นที่และแต่ละพืชด้วยนั่นเองนะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเราไม่มีองค์ความรู้ในประเทศไทยนะครับหรือมีน้อยมากๆเลยนะครับเราควรที่จะส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีครับในการวิเคราะห์แล้วก็เตือนภัยนะครับอย่างทั่วถึงแล้วก็แม่นยำแล้วก็ท้ายสุดครับเราควรที่จะเร่งพัฒนานะครับระบบประกันภัยพืชผลนะครับที่เน้นกลไกตลาดอันนี้เน้นย้ำนะครับนะไม่ใช่ทำลายตลาดปัจจุบันนี้ภาครัฐนะนโยบายคือการทำลายตลาดนะครับเพราะว่าเป็นการอุดหนุนในการทำประกันนะครับไม่ได้ทำให้ ระบบประกันภัยมันเดินได้ด้วยกลไกตลาดนั่นเองนะครับแล้วก็ทำยังไงให้เกษตรกรครับใช้อย่างแพร่หลายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะคุ้มครองความเสียหายนะครับในการผลิตพืชนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะครับครับก็นั่นคือเป็นข้อเสนอแนะคร่าวๆนะครับสำหรับในส่วนของการนำเสนอในวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็ยินดีเลยนะครับก็ขออนุญาตจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ผลผลิตที่เปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ได้เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขต่อไป ควรที่จะส่งเสริมงานวิจัยครับนะเพื่อที่จะหาทางเลือกนะเกษตรเท่าทันภูมิอากาศที่มีศักยภาพในแต่ละพื้นที่และแต่ละพืชด้วยนั่นเองนะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเราไม่มีองค์ความรู้ในประเทศไทยนะครับหรือมีน้อยมากๆเลยนะครับเราควรที่จะส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีครับในการวิเคราะห์แล้วก็เตือนภัยนะครับอย่างทั่วถึงแล้วก็แม่นยำแล้วก็ท้ายสุดครับเราควรที่จะเร่งพัฒนานะครับระบบประกันภัยพืชผลนะครับที่เน้นกลไกตลาดอันนี้เน้นย้ำนะครับนะไม่ใช่ทำลายตลาดปัจจุบันนี้ภาครัฐนะนโยบายคือการทำลายตลาดนะครับเพราะว่าเป็นการอุดหนุนในการทำประกันนะครับไม่ได้ทำให้ระบบประกันภัยมันเดินได้ด้วยกลไกตลาดนั่นเองนะครับแล้วก็ทำยังไงให้เกษตรกรครับใช้อย่างแพร่หลายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะคุ้มครองความเสียหายนะครับในการผลิตพืชนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะครับครับก็นั่นคือเป็นข้อเสนอแนะคร่าวๆนะครับสำหรับในส่วนของการนำเสนอในวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็ยินดีเลยนะครับก็ขออนุญาตจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ